พามาชมไม้สวยๆที่เรือนพี่ตู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เก้โอ้โหไม้สวยมากจริงๆเจอกับพี่ตู่เมื่อปลายปีที่แล้ว
สวัสดีครับ นี่ โอ้ทุก
นะคะ มาเจอกันอีกทีหนึ่งปี
ที่มาที่มาส่งนี่สวยมากเลยเนี่ย
โอ้นี่ dark choc ค่ะ
dark choc
นี่ค่ะเดี๋ยวฝากพี่ตู่ปั้นด้วยนะคะสีเขาจะสวยมากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
ได้เลยได้เลย ไม่รู้ที่จะพอหรือเปล่านะเนี่ย
โอ้โหนี่นี่นี่เดี๋ยว
ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ครับ
pan กล้องให้ดูค่ะทุกคนสวยมากนี่ค่ะและเลี้ยงเสน่ห์จันทร์สวยมากเลยค่ะจะบอกว่าพี่ๆท่านไหนที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์และงามแบบนี้นะคะแปลว่าเลี้ยงไม้ในหลายๆตัวสวยด้วยเช่นกันเนาะพี่เก้เนาะ
ใครใครตามหาไม้เอ็มเอหรือไม้เสน่ห์จันทร์ตัวอื่นไม้สายอื่นก็มาตามพี่ตู่ได้นะ
นี่นี่จะบอกให้เดี๋ยวจะพาไปชมไม้ตัวแรเลยวู้นี่ค่ะสยามเนรมิตค่ะตัวนี้
สยามสยาม
เอฟเอชห้าสิบสาม
<laughs> นอครับนอนอนอ
ว่างนะว่างนะว่างนะจีบพี่ตู่ได้เดี๋ยวพาไปชมต้นแม่หน่อยพี่เก้
นี่เลยสยามเนรมิตครับ
เชิญเลยครับ
เสียงมันค่อนข้างค่อนข้างดังนิดนึงพัดลมไหน
ตัวนี้เป็นไฮบริดเลสุมาตาเนาะก้านแดงแล้วก็เป็นไม้ตัวหนึ่งที่ฟอร์มสีสวยมาก
ตอนนี้เสียงพัดลมใน อี เว็บ ค่อนข้างดังมากนะคะเสียงแอดมินต้องดังกว่านะทุกคนนี่จะบอกว่าพี่ตู่เป็นคนที่เลี้ยง
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
เสน่ห์จันทร์สวยมากนี่แล้วต้นใหญ่มากค่ะ
อุ้ย มีงอมีงอ
นี่มีหน่อนะสวยๆค่ะ นี่มีหลายต้นเลยค่ะนี่สยามเนรมิต
เนาะ
เอฟ เอส ห้าสามมี เอฟ เอส ห้าศูนย์ก็มีค่ะอู้หนูพี่ตู่เลี้ยงขนาดเผือกยังไม่ค่อยช้ำเลยนะคะแล้วก็นี่นาคเหลืองนาคเหลืองพี่ตู่ก็มีนะ นะคะนี่บุตรเหลืองนี่หัวใจเจ้าหญิงค่ะทุกคนจ๋า สวยมาก
ก็พันธุ์ไฮบริดเงินสับสายเลือด
อันนี้สามสายเลือดนะคะนี่มีอะไรแนะนำไหมคะพี่ตู่ มีไม้ไหนอยากปล่อยไหมเผื่อพี่ๆที่เพจมาเจอนะคะจะได้สะกิดพี่ตู่ได้
นี่เนี่ยครับเหลืองชมพูเนี่ยครับ
อ่าใครตามหาบุตรเหลืองบุตรมิ้นบุตรชมพูนี่พี่ตู่มีนะครับตรงนี้
บิ๊กบิ๊กนั่นเลยครับ
โอ้โ
อ่า
ไซส์ตั้งแม่หมดเลย
หนี่ทุกคนแล้วดูดิเลี้ยงสวยด้วยค่ะนี่ดูการขึ้นฟอร์มสวยมากค่ะอันนี้บุตรชมพูหรือบุตรมิ้น
บุตรชมพูไหม
อันนี้เหมือนมิ้นไหมคะ
มินนะมินมินมินใช่ไหมอ่ะ
มิ้นอ่านี่ค่ะ
นี่ก็ใหญ่เบ้อเลย
บุษราคำมิ้นด่างค่ะโอ้ แล้ววัสดุปลูกของพี่ตู่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เหมือนที่สวนน้องเก้เลยครับ
<laughs> ก็คือมีนี่ใบก้ามปูเหรอคะ
ครับ
แล้วใบก้ามปูของที่สวนด้วยโอ้โหเลี้ยงสวยมากค่ะ
ใช่
และอันนี้ก็คือผสมถ่านใช่ไหมคะ
แล้วก็มีออสโมโคสใช่ไหม
ใช่สวนผัก
นี่ค่ะสวยสะพรั่งค่ะ
หายก็ไปซื้อยกกระสอบมาเลย
โอ้นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใครสนใจบุษราคำชมพูบุษราคำด่างเหลืองนาคเหลืองนาคชมพู
ใช่ครับ
นี่หูสวยอะพี่ตู่เลี้ยงสวยแล้วแล้วก็มีหลายไฮบริดเลยนะคะที่เป็นตัว
ใช่
เอฟ เอช นะคะ
หลายๆรหัส
ไม่ว่าจะเป็น ห้าสาม เอฟ เอช สิบเจ็ด
ใช่ครับ
เอฟ เอช เจ็ด เอฟ เอช หก นะคะ
ใช่
เอฟ เอช ห้าเจ็ด นี่ที่เป็น dark choc มาส่งมอบวันนี้เลยนะ
ใช่ครับ
นี่สายป่าก็มีค่ะราชินีแห่งขุนเขาค่ะ สวยมากค่ะ นี่หลากหลายสายพันธุ์มากค่ะทุกคนจ๋า นี่มาชมมาช็อปได้เลยนะคะเดี๋ยววาง contact ของพี่ตู่ไว้แล้วก็มาจีบจีบได้เลยนะคะเรื่องของราคาก็คุยกับพี่ตู่ได้เลยค่ะใจดีค่ะ
นู่นไม้มาส่งใหม่วันนี้ไงที่มาส่งเนี่ย
อ
อ่า
อ่า
่า นี่นี่นี่เดินทางไกลมาจากพิษณุโลกนะคะ
เดินทางไกลเดินทางไกล
นี่ตัวนี้เป็นเอ่อไม้ผสมใหม่นะคะ ลูกไม้ดัมโบชนดัมโบนะคะอันนี้นะ
ใช่ครับ
เราจะไม่เรียกไม้ไฮบริดเนาะพี่เกเนาะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเป็นเป็นสายป่าชนสายป่าเนาะอ่าโอเคไม่ได้ไม่แล้วตัวนี้เป็นตัว
อ่า
เอฟ เอส สิบแปด นะครับผมอ่ะ
นี่ขอชมใกล้ๆหน่อยค่ะ
สวยๆเลย
ตัวนี้เป็นไนท์ชิลค่ะ
อ่าทรงคล้ายๆโคโลคาเซียเนาะ
เป็นไฮบริดเสน่ห์เสน่ห์จันเงินค่ะ
เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ก้านยกสูงนะครับใครชอบไม้ทรงสูงสูงคล้ายโคโลคาเซียเงี้ยอ่ะตัวนี้สีดีด้วย
นี่ อ่าสวยมากค่ะ อ่ะ มีฝากอะไรเรือน
เรือนมหาเทพ
<laughs> เรือนมหาเทพไหมคะ
ก็
ว่ามีไม้สวยๆอะไรบ้างเอ่ย
ก็ ก็ยินดีที่จะเอ่อให้เพื่อนๆเข้ามาเลือกชมได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เยอะหรอกมันแค่เรือนเล็กๆมันจะขยายก็ไม่ได้ว่าเต็มหมดแล้วเพื่อนๆก็ดู
ค่ะ ค่ะ นี่เป็นลง อี แวป นะคะ
ครับผมก็เลี้ยงเอแวปแล้วก็จริงๆก็เคยเลี้ยงข้างนอกตรงเนี้ยเคยไปข้างเป็นไม่มีอีแวป
อ่ามีปรับปรุงเนาะ
แล้วก็ปรับเป็นอีแวปซะ มันจะได้ดูแลไม้ได้สะดวกหน่อยอีกอย่างหนึ่งเราอายุเยอะแล้วมันต้องไปดูแลอย่างอื่นแล้วเพราะเลี้ยงบอนสีด้วยใช่ไหมก็มาเลี้ยง
อืม
อ่า
เลี้ยงกวักเพิ่มด้วย
อ่ะกวักเพิ่มค่ะ โชว์โชว์กวักหน่อยโอ้โหไม่ธรรมดา อันนี้ อันนี้เพิ่งเริ่มเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ใช่อันนี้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 แม่
เพราะว่าแต่เพิ่งเริ่มแต่ไวเลยนะ
แม่มือสอง
แม่มือสองนี่ค่ะ
ไอ้มือสองแล้วนะอ่า
ลูกๆก็อยู่นู่น
นี่ค่ะ แล้ววันนี้มีมาส่งตัวแคะมอนด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวพา
ใช่
ใช่
ชมค่ะ สามารถมาจีบแคะมอนนะคะ ตรงนี้แคะมอนแท้เลยนะคะ นี่
อ่า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็ด่างนี้กำลังดีเลยค่ะ นี่ แต่ยังไม่ขายนะคะอันนี้มาแจกเอ่อมาจีบลูกได้ เออ
ไม่ไม่แอบจีบแบบตัดใบไปนะ
เออตัดใบได้เลย ตัดใบได้เลยนี่ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ นี่
นะบอลสีก็มีนะไปดูไหม
อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ตู่ค่ะเดี๋ยวฝาก contact พี่ตู่ไว้ที่เพจนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็ใครสนใจในเอ่อไฮบริดที่เป็น เอฟ เอช จริงๆ พี่ตู่มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มาจีบราคาพิเศษที่พี่ตู่ได้เลย โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ตู่จ้าสวัสดีค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ